สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแจกคีย์ลัดโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายงานเร่งก็เสร็จทันทีนะคะ เรามาดูกันค่ะ ก็คือปกตินะคะเราจะใช้เมาส์ในการคลิกแต่ละบรรทัดที่เราต้องการนะคะ คือมันช้าค่ะ เราจึงต้องหาคีย์ลัดหรือวิธีลัดนะคะ ก็คือการใช้ Ctrl บวก A เลือกข้อความทั้งหมดที่เราต้องการนะคะ ต่อไปจะเป็น Ctrl บวก X ตัดข้อความที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ ต่อไปจะเป็น Ctrl บวก I นะคะ เพื่อทำตัวเอียงแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Ctrl บวก B นะคะ เพื่อทำตัวหนาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Ctrl บวก C เพื่อคัดลอกข้อความที่เราต้องการนะคะ พอได้แล้วนะคะ เราจะวางข้อความแล้วก็เราจะวางข้อความนะคะ เราก็จะกด Ctrl บวก V นะคะ เพื่อวางข้อความนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะคะสำหรับเราเลยนะคะ คือง่ายมากค่ะทุกคนก็คือการทำตัวอักษรห้อยนั่นเองนะคะ ก็คือเราจะใส่เลขห้าลงมานะคะ แล้วก็กด Ctrl แล้วก็เท่ากับนะคะ เพื่อทำตัวห้อยแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำเวลานะคะ แทรกเวลาปัจจุบันลงนะคะ ก็คือกด Internet บวก Shift บวก T นะคะ เพื่อแทรกเวลานะคะ อันนี้จะเป็นฟอนต์ของภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นฟอนต์ภาษาไทยนะคะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ ก็คือคีย์ลัดง่ายมากๆ สามารถนำไปใช้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ